นั่งรถเข้าเมืองประจวบอีกแล้ว อันนี้เป็นถนนสาย เลียบชายทะเลค่ะ ทะเลประจวบ จะมีไร่สับปะรดตลอดทาง จะมีหมู่บ้าน มองไปก็จะเห็นทะเลค่ะ ด้านนี้จะเป็นภูเขา อันนี้ไม่ใช่ถนนสายหลักค่ะ ถนนสายหลักจะอีกเส้นหนึ่ง อันนี้ถนนเป็นถนนสาย เลียบชายทะเล เข้าเมืองประจวบได้เหมือนกันค่ะ จะผ่านอ่าวประจวบด้วย ทางนี้ถนนแค่2เลนค่ะ เงียบสงบดี เนี่ยมองเห็นทะเลแล้วค่ะ ชายทะเลของเมืองประจวบ แถวนี้จะเงียบเงียบไม่ค่อยมีรถ มันไม่ใช่ถนนสายหลัก ถนนสายหลักนะรถจะเยอะ ถ้ามาเส้นนี้ถนนเนี่ยรถจะไม่ค่อยมี จะมีแต่พวกรถชาวบ้าน น้อยที่จะมีคน ออกมาวิ่งแถวนี้ ทางเส้นนี้ไปจะผ่านอ่าวประจวบค่ะ อ่าวประจวบแล้วก็จะผ่าน เขา ช่องกระจก แถวนั้นจะมีลิงเยอะตรงเขาช่องกระจก ตรงซ้ายมือเนี่ยที่รถจะเลี้ยวเนี่ย ตรงนี้จะเป็นนากุ้งค่ะ จะเลี้ยงกุ้งแถวเนี้ย เป็นชายทะเลเลยข้างล่าง ข้างบนนี่จะเป็นนากุ้ง เนี่ยน้ำเยอะๆนี่จะเป็นที่เขาเก็บน้ำไว้เลี้ยงกุ้ง เป็นนากุ้ง เป็นที่กว้างมากใหญ่ด้วย
เขาเลี้ยงอยู่บ่ได้จ้างบ่ปูนซีเมนต์นี่
ซีเมนต์หม้องมีบ้านคนล้อมรอบ
ข้างในคือหรือว่าข้างนอก
ข้างใน
นี่ก็จะเข้าอ่าวประจวบค่ะ ซ้ายมือนี่จะเป็นทะเลอ่าวประจวบ นี่จะมีเรือประมงออกมาจอด เย็นเย็นเรือประมงก็จะออก น้ำขึ้น ช่วงนี้ทะเลประจวบนี่มันจะเป็นหมอกควันภาพจะไม่ค่อยชัดค่ะจะเป็นหมอกเป็นควัน อากาศจะไม่แจ่ม เรือใหญ่อยู่กลางทะเลนะ มันจะมืดภาพมันจะมืดเพราะว่ามันเป็นกลาง มันเป็นบรรยากาศยามเย็น มันไม่ใช่กลางวันมันเป็นช่วงเย็น แล้วก็ฟ้าก็ไม่เปิดด้วย ดูภาพมันก็มัวมัว อุ้ยคลื่นแห้งยามมื้อแลงเนี่ย
คือบ่ถอยยาวเลย
เนาะ
ผมเลย
อืม นี่พีทีเป็นสปอนเซอร์ติติดธงพีทีติ
สปอนเซอร์ใหญ่ได้ไหม ที่
ดูมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ดิ ดกมาก ดกมากเลยมะพร้าวน้ำหอม ดกทุกต้นเลย ลมเย็นเย็น ดอกไม้ก็สวย เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ แต่ดกทุกต้นเลยอะ ลมแรงด้วย บรรยากาศยามเย็น สวยมากเลยดอกหนวดฤาษี หนวดฤาษีได้ลม โอ้ ใช้พัดลมปลูก เวลาลมมันพัดนะสวยมากเลย ดูดิ เรือขั้นลำนี่มันจอดบ่มันบ่ไปไสเลย
จอด
อยู่คือเก่าอยู่
ส่งสินค้า
จอดกลางทะเลนะ วันธรรมดานี่เขาบ่ขายของบ่
เนี่ย
วันธรรมดาถนนคนเดินนี่
ก็มีคนมีของขาย อีหนูก็ไปย่างกันเลย แนมหลัง ขี่ใจลอย
เข้าเส้นด้านหลังก็ได้เด้อ มันสั่งที่นอนมาพร้อมเตียง
คนบ่ได้แต่งเนาะ มันยิ่งเลี้ยงอยู่แต่ก็ ว่า
มันออกไปมันแต่งได้แล้วมันเขา
น้ำขึ้น
ไลฟ์สดบ่หรือว่าไผ
บ่
น้ำทะเลขึ้นน้ำเค็มคือบ่ได้อยู่ฟาร์ม
มีรถเขา
น้ำจืดมันไหลลง
น้ำจืดมันหลายเด้
โอ้ยเนาะ
โอ้ยใจเย็นๆ
ตรงมัน